วิธีการเลือกเตียงนวดหน้านะคะ ธัญแนะนำให้เป็นเตียงแบบพกพาค่ะ ถ้าสำหรับมือใหม่หัดเริ่มต้น เพราะว่าเราสามารถที่จะไปรับนวด Delivery ตามบ้านหาลูกค้าที่บ้านได้นะคะ และมันดีอย่างหนึ่งค่ะ ก็คือสามารถที่จะพกพาได้ แล้วก็ปรับตำแหน่งสูงต่ำได้ อย่าลืมนะคะว่าเราต้องนวดลูกค้าเนี่ยอยู่กับลูกค้าถึง แปดสิบถึงสอง ชั่วโมง ฉะนั้นเนี่ยค่ะ เราผู้เป็นให้บริการนวดหน้าที่เรียกว่า therapist เนี่ยนะคะ เราก็ต้องนั่งให้สบายก่อน เวลานั่งนะคะ ให้เอาหมอนมาวัดแบบนี้ แขนเราอยู่ในตำแหน่งแบบนี้ ลองซ้อมในการนวด ถ้านวดแบบนี้นะคะ เรารู้สึกแขนเราสบาย เราไม่เกร็งมากเกินไป ผลลัพธ์ในการนวดหน้า น่าจะยกกระชับ ริ้วรอยจะลดเลือนได้ดีค่ะ แต่ถ้าเราเนี่ยไปแบบปรับเตียงหรือเตียงมันสูงมากเกินไป เหมือนแบบถ้าเตียงสูงอะลองคิดสภาพนะ แล้วเรานวดแบบนี้ แขนเราจะเกร็งแบบนี้ค่ะ เวลาที่นวดหน้านะคะ ผลลัพธ์เนี่ยที่น่าจะกระชับริ้วรอยลดเลือนเนี่ยก็จะได้น้อยลง ฉะนั้นน่ะอย่าลืมนะคะว่าต้องดูเราเป็นตัวหลัก therapist ต้องนั่งแบบสบาย แล้วก็รู้สึกผ่อนคลาย เวลานวดเนี่ยไม่ปวดเมื่อยเนื้อตัวตัวเอง แบบนี้นะคะจะเห็นผลลัพธ์ได้ง่ายขึ้น แล้วเวลาที่เรานวดเนี่ยเราสามารถที่จะยืนได้ เวลายืนนะคะเราก็มายืนอยู่ตำแหน่งข้างๆลูกค้าแบบนี้ และเก็บหน้าลูกค้าได้ เห็นไหมคะ เตียงแบบพกพาเนี่ยที่ธัญบอกเนี่ยมันดีตรงที่ว่าหนึ่งเลยเราสามารถพกพาไปรับบริการนวดหน้าได้ที่ไหนก็ได้นะคะ และก็สองเลยไม่ต้องลงทุนแพงค่ะ ไม่ต้องแบบไปเปิดหน้าร้านก็สามารถที่จะนำเตียงไปรับนวดให้บริการลูกค้าได้นะคะ และอีกอย่างที่ต้องเลือกเลยค่ะ หัวใจสำคัญเลยก็คือความกว้าง ความกว้างนะคะ คือเวลาที่ลูกค้านอนเนี่ยอย่าเลือกเตียงที่มันแคบมากเกินไป เพราะถ้าเลือกเตียงที่แคบมากเกินไปนะคะ ลูกค้าจะรู้สึกอึดอัดกระดูกกระดิกตัวไม่ได้ เวลาหมุนตัวเลี้ยวตัวเนี่ยจะกลัวแบบตกเตียงจะกังวล ลูกค้าจะเกร็ง พอลูกค้าเกร็ง ลูกค้านอนไม่สบาย ลูกค้าก็จะแบบกล้ามเนื้อจะเกิดการหดเกร็งตัวด้วยนะคะ แทนที่จะนวดหน้าและเห็นผลลัพธ์ก็ยิ่งไม่เห็นผลลัพธ์เนาะ แล้วก็ลูกค้าจะจดจำด้วย เพราะอะไรคะจำไว้เลยนะคะว่าเวลาที่ลูกค้าเนี่ยมารับบริการของเรา ลูกค้าไม่ได้ต้องการนวดหน้า แต่ลูกค้าต้องการผลลัพธ์จากการนวดหน้า และการนวดยกกระชับปรับรูปหน้าของธัญนีนะคะ เปลี่ยนหน้าบานให้เป็นหน้าเรียวได้ เปลี่ยนผิวหย่อนคล้อยให้ยกกระชับได้ ริ้วรอยลดเลือนก็สามารถแก้ได้ ฉะนั้นเวลาที่เราจะนวด therapist ต้องเลือกเตียงที่นั่งแล้ว เวลาที่เราก้มนวดเนี่ยต้องรู้สึกสบาย เตียงปรับได้คือดีมากๆ แล้วก็สองเลยค่ะ ลูกค้าต้องนอนสบาย และสามเลยนะคะพกพาง่าย น้ำหนักไม่ต้องหนักมากเกินไป เพียงแค่นี้ก็สามารถที่จะรับเงินได้ทั่วโลกแล้วค่ะ มีแค่เตียงใบเดียวกับสองมือของเรานะคะ วันนี้ธัญไม่ได้ให้เคล็ดลับแค่การนวดยกกระชับปรับรูปหน้าเท่านั้นนะคะ เพราะตัวธัญเองก็สามารถสร้างรายรับได้หนึ่งล้านแรกจากการรับนวดหน้า Delivery เนี่ยแหละค่ะ ไม่ต้องมีหน้าร้านก็สามารถสร้างรายรับได้ ท่านไหนสนใจ เรียนนวดหน้านะคะ ก็พิมพ์คำว่าสนใจได้เลย เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่ของเราส่งรายละเอียดให้นะคะ และฝากกดติดตามทันด้วยค่ะ เพื่อไม่พลาดข่าวสารที่ดีๆ ที่ทำให้คุณสวยขึ้นและรวยขึ้นได้จากสองมือของคุณเองค่ะ